ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมา แนะนำ procedure นะครับ ก็ มันคือ คล้ายๆกับฟังก์ชันนะครับ แต่ว่ามัน ยังไงล่ะ มันจะส่งค่าออกมาเป็น ผลลัพธ์เป็นตารางมาเลยนะครับ procedure ก็คือขั้นตอนซึ่ง เราสามารถที่จะทำงานหลาย ๆ อย่าง ให้สั่งให้มันทำงานหลาย ๆ อย่างได้นะครับ วิธีการสร้างก็คือ ครับ ไปตรงฟังก์ชันตรงนี้นะครับ แล้วก็ new function แล้วก็ กด procedure แล้วก็ใส่ parameter คือถ้าเราไม่ใส่ก็ได้นะครับกด finish ไป หรือถ้าจะใส่ก็จะมีให้เลือกไว้นะ เป็น parameter แบบ input เป็น output หรือจะเป็น ทั้ง in ทั้ง out นะครับ ก็เลือกไปแล้วก็ใส่ ชื่อไปแล้วก็ชนิดว่าเป็นอะไร ประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมได้ สร้างนะครับ ทีนี้ เราก็จะเขียนโค้ดในส่วนของภายใต้ begin ตรงนี้นะครับ ซึ่งมันสามารถประกาศตัวแปร แล้วก็เซตค่าให้ตัวแปร ก็มาใช้งาน คือ คำสั่งพวกนี้ใช้ได้ มาก ไม่จำกัดนะครับ ก็คือจะ ให้มันทำอะไรบ้างนะครับ ก็ ไล่มาเลย จากคำนวณอะไรอย่างเงี้ยครับก็ ใช้ภายใต้ตัวนี้ได้เลย ทีนี้ ในที่นี้เนี่ยผมจะ ประกาศค่าตัวแปรเป็นตัว i เนาะ แล้วก็ เซตให้ตัว i เท่ากับ 10 และผมจะเอา 10 มา บวกกับพารามิเตอร์ PCU code ตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้ มาต่อกันแล้วก็ คือ ที่จริงมันควรจะใส่ PCU code 5 หลัก แต่เราจะใส่แค่ 3 นะครับ เพื่อ select เอาข้อมูลที่เป็น PCU code เท่ากับที่เราต้องการนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ผมเซฟมาแล้วนะครับ เป็นชื่อว่า test ตรงนี้นะครับ ทีนี้วิธีใช้งานก็ปกติเราจะ select แบบนี้นะครับ มันจะได้ข้อมูลมาเป็นแบบนี้ แต่เป็น procedure แล้วก็จะเป็น call test แล้วก็เมื่อกี้เราจะใส่แค่ 3 หลักนะครับ เป็น text ก็ใส่ 3 หลักสุดท้ายไป ลองรันดูนะครับ result 1ก็คือผลลัพธ์ของคำสั่งที่ 1 result 2คือผลลัพธ์คำสั่งที่ 2 เห็นไหมฮะ ข้อมูลเหมือนกัน แต่คำสั่งแค่นี้สั้นมาก ก็จะประโยชน์มันก็จะทำให้เราเขียนโค้ดได้สั้นลง แล้วก็ยังไงล่ะ ประโยชน์ในการเขียนโปรแกรมนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะส่งค่าพารามิเตอร์แค่พารามิเตอร์เข้าไป แล้วก็มีการคำนวณผ่านข้างในตัว procedure ตัวนี้นะครับ เราให้ได้ผลลัพธ์โดยที่ไม่ต้อง select ข้อมูลมาก่อน มาที่ตัวแอปพลิเคชัน แล้วก็คำนวณผ่านแอปพลิเคชัน แล้วส่งค่ากลับไปทำอะไรบางอย่างอีกครั้งหนึ่ง แต่ตัวนี้จะทำงานภายใต้ตัว MySQL เลย โดยเราแค่ส่งค่าพารามิเตอร์ไป มันจะเป็นการคำนวณแล้วก็ทำอะไรตามคำสั่งของเราที่เราต้องการได้เลยนะครับ ก็สำหรับนี้ก็เป็นการทดสอบแบบง่ายๆครับ ที่จริงเราสามารถไปเรียนรู้เพิ่มเติม ที่จริงมันมีอะไรล่ะ คุณสมบัติมากกว่านี้นะครับ แต่อันนี้เอาแค่ง่ายๆก่อน เราก็ไปดูเพิ่มเติมได้จากเว็บไทยไทยครีเอทนะครับ ลองเข้าไปอ่านดู มันจะมีวิธีการนะฮะ การสร้างพารามิเตอร์ การปริ้นแสดงผลอะไรเงี้ย การใช้คำสั่ง if else เงื่อนไขอะไรเงี้ย ซึ่งมีมากมายนะครับ ลองถ้าสนใจก็ลองเข้าไปอ่านดู ลองทดสอบดูนะครับ ก็สำหรับ คลิปนี้ก็ จบแค่นี้ขอบคุณครับ